ก็ตามที่เจ้าพูดนั่นแหละหมาป่ามันโจมตีเขาแล้วก็หนีมาที่นี่มาหาที่หลบภัยอะไรเนี่ยข้าก็เลยบอกเขาไปว่ากลับไปที่ของเจ้าซะนายน้อยที่นี่นะมันอันตรายลอยลบเถอะ
กองเรือเหรออ๋อเห็นคนเขาพูดกันบ่อยๆนะแต่ไม่ใช่หรอก ข้ากำลังมองหาบางอย่างที่สำคัญมากกว่านั้นน่ะ ตอนการคำ <coughs> ดีแล้วที่ไม่มีคน <coughs> เจ้าตั้งใจจะเขียนเรื่องการมาของ
แล้วลิ้นพัน อืม
ทิ้งไว้ไว้เบื้องหลังด้วยใจกว้างมาก
โอ้ยมาไอ้มา เฮ้ย
ข้าต้องไปตามทางของข้าแล้ว
เพียงกอดข้า และพูดเรื่องดีๆให้ข้าฟังที
แหมกอดกันน่าละลื่นอย่างนี้ไอ้ไอ้งอกเอ้ย
แกเรา นี่เจ้ากำลังจะบอกเราว่า
จะพาขึ้นมาพาคาอีกแล้วแกเหรออะไร แหม คุณสาวทรีสยิ้มหน้าละลื่นโอ้ยสวยจังเลยนี่เพิ่ม Mod อะไรให้ทรีสสวยขึ้นเปล่าเนี่ยแหม
ข้ารักเจ้าเจ้าก็รู้
รู้ไหมล่ะว่าเจ้าก็รักเหมือนกันเจ้าก็รู้ดิไอ้รักเหมือนกันใช่ไหม
ดูเหมือนว่าเราจะมีเรื่องอีกตั้งมากมายที่ทำฮะ ท่านว่าเราไม่เลวไปหน่อยกันเลย จนถึงข้า ท่านไม่เคยเอาฉบับเต็มมาให้ข้าดูเลยนี่ ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าวีเดมอนแห่งเอเดนจะเป็นบรรพบุรุษของข้าเอ้ย เขาใช่ไหมที่เป็นคนลงโทษลูกสาวด้วยเหล็กล้าล้านพูดช้าไป
ข้าเอาด้วย ปิดปิดอะไรเนี่ย ฟิลิปป้าเจ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ยโอ้ยเสียงกู แล้วเรื่องเฟมเจล่านี่ ใจ อยู่ให้ห่างจากเซริไม่งั้นมึงตาย เขาคงไม่ถูกเผาแน่เพราะนั่นมันเอาไว้สำหรับวีรบุรุษและพระราชาสงสัยศพเขาทงทุย อืม มีประคาทุยประคาโอ้ยเขิน เขินจนลืมบอกโทษที ข้าคือวิเชอร์หรือที่มนุษย์กลายพันธุ์มึงตายบทผิด และภาคีกุหลาบเพลิงก็ไม่ควรมาฆ่ามนุษย์หรือผลิตชีวิต หรือผลิตยาเสพติดผลิตยาเสพติด พวกเจ้าทั้งหมดคือออเกียนงั้นเหรอ ได้พวกมึงจะเล่นมุกนี้ใช่ไหม